แต่ผมก็ดันเจอแจ็คพอตครับ ก็คือ แมงตัวนี้แม่งโคตรดุ สำหรับ EP ที่ 2 นะครับของ Tarantula เนี่ยก็จะมีการเอาตัวน้อง Tvagans หรือไอตัว Mexiganredrump นะครับเอามาอวดให้ดูด้วย ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4 ตัว ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีหลังนะครับ เดี๋ยวขอจัดโต๊ะไปด้วยเลย แล้วก็อีกตัวครับเป็น Goldenknee ที่ตอนนั้นผมทำเป็น EP ที่ 1 ครับ ก็เราจะมาอัปเดตกันว่าตอนเนี้ยน้องๆเขาอะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับการเจริญเติบโตของเขานะครับ แล้วก็ขอ แนะนำตัว ของนิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เป็น เทอร์โมมิเตอร์ของ Xiaomi นะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีขายอยู่ถ้าแบบ ใครสนใจหรือว่าอยากจะช่วยสนับสนุนช่องเราก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ทาง IG หรือทางไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเริ่มดูน้องกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอจัดโต๊ะนะครับ โอเคครับ เริ่มได้หลังจากที่แนะนำในตัวสินค้าไปแล้ว อุปกรณ์สำหรับเลี้ยงแมงมุมนะครับ ก็มีเหมือนเดิมฟอกกี้ แล้วก็เป็นน้ำดื่มนะครับ ก็เพิ่งเปิด มีน้ำดื่ม มีฟอกกี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนเลี้ยง Exotic Pet นะครับ ก็คือนี่ Forceps โอเค เริ่มกัน สำหรับตัว Golden Knee นะครับ ก็จะเป็นแมงมุมที่ทุกๆร้านค้าหรือทุกๆผู้เลี้ยงที่เคยเลี้ยงแมงมุมแนะนำว่าเป็น ทารันทูล่าที่แบบเป็นตัวที่โคตรจะนิสัยดีที่สุดเลย แต่ผมก็ดันเจอแจ็คพอตครับ ก็คือ แมงตัวนี้แม่งโคตรดุ ลองดูจากตามแขนผมได้นะ ก็คือแบบ ผมโดนเขาเตะขนใส่อะก็คือแบบเป็นพวกแมงมุมของผมนี่แหละ มันเตะขนแล้วผมแบบชอบเกาไง มันก็เลยเป็นผื่นๆแต่ว่าก็สนุกดี นี่ครับ อันนี้คือตัวน้อง ตอนนี้น้องลอกคราบไปแล้วนะครับ มีตัวเดียวนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวซูมไป เห็นไหม มันมีตัวเดียวนะเว้ย แต่ว่าอันนี้คือคราบเขา ก็คือลอกคราบสมบูรณ์เลยเป็นแบบ เป็นคราบแบบอันเดียว โอเค ขั้นตอนก็คือเรา จะต้องคีบคราบเขาออกมาครับ ก็เอามา อันนี้คราบอยู่ตัวมั้งเนี่ย คราบ โอเค นี่ครับ คราบแมงมุมทารันทูล่า คราวนี้เดี๋ยวผม เอาคราบมาซูมให้ดูกันดีกว่า จริงๆแล้วเราสามารถดูเพศเขาจากคราบได้นะ แต่คือ ไอตัวคราบของผมเนี่ย <laughs> มันค่อนข้างเละอะ เห็นนะ เนี่ยครับ นี่คือคราบของเขา คันอีก พอจับเดี๋ยวก็คันอีก แต่ว่า เพื่อผู้ชมครับ ก็จะจับให้ดู นี่ เขาบอกว่าต้องดูคราบจากกระดอง แต่คือผมก็ยังแบบว่ายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ก็ถ้าแบบ ใครที่เป็นเซียนแมงมุมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบช่วยบอกผมด้วยนะว่าคราบเขาคราบเนี้ย เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ว่าคืออันนี้น้องเขาตัวเล็กมากเลย เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าดูตรงไหนนะ นี่ดูตรงนี้ปะ นี่ เอา หลุดเฟรม นี่นี่นี่ โทษที นี่เป็นแบบนี้ เอ้า เอาใหม่ <laughs> เนี่ยครับ คราบเป็นแบบนี้ เนี่ย ใครพอจะรู้นะครับ ว่าเป็นเพศอะไรก็ช่วยบอกผมด้วย เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุม นี่ครับ สาวน้อยแข้งทองหรือเปล่าเนี่ย อยากให้เป็นสาวจัง นี่ ตัวนี้ผมได้มาจากรุ่นน้องนะ ที่รู้จักกัน ก็ถือว่าดีเลยแหละ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูตัวแมงมุมกัน โอเคครับ สำหรับตัวแมงมุมนะ นี่อยู่นี่ ก็จะเห็นว่าถ้าเราแบบย้อนกลับไปดูใน EP 1 นะ คือผมไม่ได้จัดแบบทุเรศแบบนี้นะ แต่คือแมงมุมมันชอบจัดบ้านเองอะ เนี่ย มันจัดแบบเนี้ย กล่องอะไรก็หันเองหมดอะไรเองหมด แล้วก็ เขาจะเอาดินหรือแบบรองพื้นอะ มาพันกับใยเขานะ เดี๋ยวผมลองคีบให้ดู เนี่ย ถ้าคีบตรงเนี้ยมันจะยังมีความเป็นดินอยู่ใช่ไหม แบบร่วนๆ แต่ตรงเนี้ยคือเป็นแผ่นเลย เห็นไหม คือเขาทำไว้เพื่อเอาไว้แบบ จะได้รู้ว่าแบบมีเหยื่อเข้ามาหรือว่ามีอันตรายเข้ามาหรือเปล่าไง เขาจะรับรู้จากแรงสั่นสะเทือน เดี๋ยวก่อนจะเอาน้องมาโชว์ตัวเดี๋ยวผมเติมน้ำให้เขาก่อน ก็คีบเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำลงไปแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากเลย ก็เติมน้ำไว้ แล้วก็วาง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คือเขาบอกว่า Goldenknee อ่ะโคตรจะเชื่อง เอามาสิ นั่นไง เห็นไหม นี่แหละของสัตว์เลี้ยงของผมทุกตัว เชื่อง เป็นไง พุ่งออกมาเลย <laughs> บอกแล้ว นี่เห็นเลี้ยงอะไรก็ดุหมด รู้ดี เนี่ย แล้วผมเดี๋ยวผมลองแตะตรงนี้นะ จู่โจม นี่นะ ไม่กวนดีกว่า ผมกลัว <laughs> ผมไม่กล้า โอเค นี่ ให้ดู นี่นะ เนี่ย ก็สำหรับ EP นี้ก็คือมาให้ดูว่าน้องเขาลอกคราบแล้ว แล้วก็ให้ดูสี ตอนแรกอะผมมองว่าขนเขาเป็นสีขาวเว้ย แต่ว่ามีแบบ คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะมันสีชมพูแล้วเว้ย ผมเนี่ยก็มาดูมันแบบ มันออกชมพูจริงๆด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมลองให้หนอนนกให้เขากินดูนะ ให้ดูว่าเขาจะกินยังไง เดี๋ยวผมขอไปเตรียมหนอนนกแป๊บหนึ่ง โอเค ผมเตรียมหนอนนกมาแล้ว ก็ต้องขอบคุณน้องหนอนนะ แบบ อย่าดราม่านะ ก็คือเขาเป็นอาหารเนาะ มันก็เป็นตามห่วงโซ่อาหารเนาะ ผมก็ไม่ได้เอามาเพื่อแบบให้มันดูโหดร้ายนะ แต่คือ ถือว่าเป็นเพื่อแบบการเรียนรู้แล้วก็การศึกษาแล้วกัน เพราะว่าการเลี้ยงแมงมุมอะ ความสนุกก็คือการได้ดูการใช้ชีวิตของเขาเนาะ ว่าแบบเขาใช้ชีวิตยังไง เรียนรู้การใช้ชีวิตของเขา คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากินยังไงนะ ไม่รู้จะกินไหมนะ เพราะเราไปเขี่ยเขา เอ้า หนอนหล่น หนอนหล่นนี้ต้องรีบคีบออกนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนอนมันจะกลายเป็นดักแด้ แล้วก็กลายเป็นแมลง เป็นแบบด้วงปีกแข็งอะ แล้วแมงมุมมันอาจจะสู้ไม่ได้ ใส่ไปแล้ว เห็นไหม รับรู้การสัมผัส เนี่ย เห็นไหม เห็นหนอนไหม โอเคครับ เฟลครับ ไม่กิน เดี๋ยวผมขอจัดการคีบหนอนออกมาก่อน โอเค ได้หนอนแล้ว เดี๋ยวใส่ใหม่ โอ้ย หล่นอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย คือปกติบ้านของแมงมุมผมมันจะไม่ได้รกแบบนี้ไง เขากลัว ก็คือไม่กินนะครับ แบบนี้ เดี๋ยว ผมขอแก้ตัวแล้วกัน อุ้ยขนชมพูจริงด้วย เดี๋ยวผมขอแก้ตัวให้ตัวอื่นกินแทนแล้วกันครับ จะได้ดูกันว่าเขากินกันยังไงเนาะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม พอมันออกมาเงี้ย เราก็ต้องแบบเวลาเราปิดฝาเราก็ต้องระวังนะ ก็ถ้าแบบกลัวเงี้ยใช้ฝาต้อนดีกว่า เอาฝาแตะลงไปดีกว่า เขาจะไม่พุ่ง ไม่ต้องเอาฟอร์เซปไปแหย่นะ เพราะว่าเอาฟอร์เซปแหย่แล้วเขาชอบจู่โจมอะ โอเค เดี๋ยวให้ดู ตัวหนึ่งกินแทนละกันนะ อันนี้เป็น Tvagans ของผมนะ นี่ ก็อันนี้ผมก็เขียนเลขไว้ว่ามันคือตัวที่4เนาะ บอกเลยว่าเนี่ยเห็นไหมเปิดกล่องนิดเดียวเนี่ยเอาแล้ว คือมันกับผมจะต้องมีกันสักครั้งอะ Tvagans ตัวนี้ก็ มันไม่ดุนะเอาจริงๆอะตัวเนี้ย คือตัวที่ดุผมจะเขียนบอกไว้ว่ามันดุเพื่อที่ผมจะระวังตัวนะ Tvagans หรือ Mexiganredrump ก็ ตรงตัวเนาะเจ้าก้นแดงส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยว ผมจะเอามาบอกอีกทีเนาะ คราวนี้ให้ดูว่าเขากินยังไงดีกว่า ก็เอาหนอนใส่ไว้ตรงบริเวณหน้าเขา ปึ๊บ เอานี่ไงเห็นไหมก็แค่เนี้ย คือเขาจะรับรู้จากแรงสั่นสะเทือนเนาะแล้วก็ จะกิน คือตาไม่ดีอ่ะก็เลยต้องใช้ใย เนี่ยครับเขาก็จะกินอย่างนี้ ส่วนน้ำก็ควรเปลี่ยนแหละ ขอน้ำเลยนะอย่ากัดนะ เนี่ยน้ำออกมาก็ ฝาเนี่ยไม่รู้ทำไมมันเหลืองนะ แต่อันอื่นยังไม่เหลืองก็ ทิ้งฝาไปเลยแล้วก็ไปเอาใหม่ก็ได้ผมใช้ฝายาคู20 บาทอ่ะ ไอยาคูไซส์ขวด25 บาทอะไรเงี้ยเอามาให้เขา เนี่ยเขาก็จะกิน อันนี้ผมยังไม่มีฝาใช่ไหมเราก็ยังไงเขาก็ขาดน้ำไม่ได้เนาะเราก็ฉีดน้ำลงไป เนี่ยใช้ฟอกกี้เนี่ยฉีดลงไป แล้วก็สมมุติว่าเราแบบว่างใช่ไหมเราแบบไม่อยากใช้ฝาน้ำอ่ะ เราฉีดอย่างนี้ก็ได้ฉีดเข้าไปตรงเนี้ย เนี่ยให้มันเป็นหยดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมากินเองแต่คือข้อเสียคือเราต้องฉีดทุกวันไง คราวนี้เนี่ยเราก็ปล่อยเขากินไปก็คือกินนานอยู่อ่ะเขาจะค่อยๆเขาไม่ได้กินหนอนทั้งตัวนะผมสังเกตคือเขาจะดูดน้ำเข้าไป ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้แหละ ก็จบลงด้วยความเฟลก็คือตัว Goldenknee ไม่ยอมกินให้ดูเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายตอนมันกินให้ได้ ผมสัญญา ส่วนอันนี้ก็เป็น Mexican Redrump เดี๋ยวค่อยมาเจาะรายละเอียดของเขาอีกทีนึงเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วก็เอาไว้เจอกันใน EP ต่อไปเนาะส่วนจะเป็นสัตว์อะไรต่อไปก็ ต้องเดาแล้วกันโอเคไว้เจอกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ